สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงเพจ Official นะครับ
บุญกฐินบ้านว่าทองครับ
มาแล้วครับผมคนอาญะแล้วครับคนโอ้สาดเสื้อเต็มหน้าเวทีแล้วครับ มาเฝ้ามาครับผม บัตร20 บาทเท่านั้นครับ
บ่แม่น
บ่แพงครับบ่แพงบ่แพงบัตร 20 บาทซ้ำชมฟรีนะครับ20 บาทนะซ้ำชมฟรีครับ20 บาทครับมาฟังลำได้บุญพร้อมนะครับได้บุญพร้อมฟังลำไปพร้อมนะครับ
ทำบุญครับ ชมฟรี อ้อมฟรีอยู่
โอ
มีปั๊มแกนพ้ร้อมครับ
ยเวทีมื้อนี้สุดยอดอลังการนะครับจัดเต็มเลยนะครับมื้อนี้ครับ กลางฉากเต็ม ซ้ายขวาเต็มหมดนะครับ
สหก็มาตำรวจ
โอ
พรบก็มา
้นั่นนะครับผู้รักษาความปลอดภัยมาแล้วนะครับนี่
เป็นมานาอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
มานาคน
คน ดังภูเวียงเนี่ย
นี่พ่อนะครับนี่พ่อคนดังคู่ผู้เวียงนะครับนี่นะครับ
มานาภูเวียงครับผมมานาใหญ่
ใครบ่รู้จักปรีชานี่ครับโอ้ย
ครับผม
เป็นมานาใหญ่
<laughs> ครับผม ฝากดูแลความปลอดภัยเด้อพ่อเด้อมื้อนี้มีแต่คนม่วนคนซื่น บังเอิญนะครับผมออกมาหน้างานว่าครับพาเพชรจ้ามาเล่นอยู่พูนเพชรจ้ามาเล่นอยู่บ้านล่ม พูนเพชรจ้าเล่นอยู่บ้านล่มนะครับ กับเล่นกับหน้าว่านะครับน้องนี่น้อง ชายเน่ๆนะครับผม บังเอิญมาเจอไอ้พ่อนะครับไอ้พ่อแล้วมาทักผมพอดี เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย
ครับ
กล้วย
เป็นพ่อเราติดตามน้องนะครับในเมื่อคืนนี่ก็ได้ ชมเนี่ยพ่อเมื่อคืนนี่ได้เข้าไปเบิ่งเข้าไปเว้นอยู่เนาะ
ครับ ครับ
เมื่อคืนนี่ไปเล่นอยู่
น้องตอบอยู่คนน้อยตอบอยู่ว่ามากันหลายๆพ่อนะ
อ๋อแสดงว่าพ่อว่ามื้ออื่นสิมาหาอีหลาอยู่หาลูกสาวอยู่ภูเวียงแม่นบ่
<laughs> แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
พ่อเข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดลูกนะครับ
ว่ามื้ออื่น พ่อสิมาเบิ่งมาให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีว่าท้องว่าน่ะ
นาน มื้อนี้ก็ได้มาอีหลีพ่อมากับไผเนี่ยครับ
มากับแม่มากับ ลูกสองคนครับตามทั้งหมดสี่คน
สี่คนนั่นแหละครับ
ครับ
นั่งอยู่ทางนั้นครับอยู่นั่นล่ะแถวๆกลางๆน่ะหนาแน่ว่าจะไปหาลูกสาวนะครับ
ครับ
พ่อไม่บอกมันบ่
ไปพ่อไปหาลูกสาวบ่
ครับ
ไป
เดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวผมแป๊บเดียวได้ไหมเดี๋ยวผมรอลูกสาวแป๊บเดียว
ฮะ อ๋อเดี๋ยวสั่นเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะเอาลูกสาวไปด้วย
ถ้าลูกสาวมาก่อนเนาะ
ครับรอลูกสาวลูกชาย
พอดีได้เว้าไว้นะพ่อนะว่า
ครับ
ผมเอาแก้วมาไว้ในรถว่าไว้ถาพ่อแม่
ครับ แม่นแม่นแม่น
มาหาลูกสาวอยู่หน้าเต็นท์นะครับ
ได้ ครับ
มาให้กำลังใจลูกอยู่หน้าเต็นท์
ครับ
ก็ได้เอาแก้วมาที่พ่ออมรินทร์เฮ็ดให้นะครับ <laughs> อ้าวมือกองจาดท่านผู้ชม
ตกใจ
<laughs> มือกองจาดท่านผู้ชมต่ำ <laughs> เอาแก้วมาให้ลูกสาวให้พ่อแม่นะครับที่มาให้กำลังใจลูกอยู่หน้าเต็นท์นะครับ
ครับ <chuckles>
เรื่องหน้างานนะครับแทนคำขอบคุณนะครับแทนคำขอบคุณจากใจนะครับ
ครับ บ่ได้เม้นน่ะนะบ่ได้เม้นเบิ่งตลอดเบิ่งทุกคืนเบิ่งตั้งปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
เอาดีใจดีใจพ่อดีใจดีใจครับ
ตั้งแต่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหล้วเนาะ
ตั้งแต่อยู่พุ่นนะพ่อนะ
แม่นแล้วก็พอเข้าไอ้สาวน้อยลำเพลินที่แม้แต่ไอ้ซ้อมก็เบิ่งไลฟ์สดไลฟ์ของพ่อเติ้งเอ้ยของ น้องฮักแพงเนี่ยเบิ่งตลอด
ขอบคุณครับเนี่ยโอ้มาแล้วครับผม โอ้ยไฟแสงสีเสียง ฟ้าวมาเด้อครับผมเด้อฟ้าวมาฟ้าวมาพื้นที่ยังพอได้จับจองอยู่ครับ
เดี๋ยวผมไปเบิ่งโทรศัพท์
ครับผม
กันว่า
ได้พ่อได้
ว่าลูกสาว
นี่พ่อนะครับพอดีเอิญมาพ่อมาทักผมว่าพ่อเทิงตัวนี้วันนั้นพ่อแล้วมาทักผมนะครับ ผมก็เอ้า <laughs> ผมก็ได้เบิ่งตั้งแต่อยู่ในไร่ในหยังนะครับบ่ค่อยได้บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ อยู่ในไร่นะครับถ้ามาอยู่จังซี่ก็ต้องได้มาทักกันก่อนนะครับ ผมจังซี่ผมก็จังสิได้รู้นะครับ ผมทักได้เด้อครับไปเห็นผมเห็นหยังถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่นี่ก็ทักได้นะครับ
บ่ต้องเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง
ได้ครับพ่อได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมรอนะครับรอให้พ่อนะครับพ่อเราไปตามลูกสาวกันว่าลูกสาวอยากไปหาอันใหญ่น้ำนะครับ ยังพอมีเด็กว่างได้นั่งไม่ได้ครับบัตรหน้างาน 20 บาทนะครับผมบัตรหน้างาน 20 บาทเออครับบ่แพงบ่หยังครับบ่แพงบ่แพงครับเบิ่งกันได้ลุ้นนะครับได้บุญได้เบิ่งหมอลำมานำ คือพ่อมาแล้วนะครับ
นี่ลูกสาวลูกชายครับ
อ๋อลูกสาวนี่ลูกชายนะครับนี่ลูกชายลูกสาวลูกชายพ่อนะครับ
ครับมา
ไปหาน้องนะครับ
จนลูกสาวว่าพ่อนี่
เดี๋ยวผมยางน้ำหนักกันเลยพ่อไปหาน้องนี่ไปประตูเลยพ่อแก้วอยุรถยังจักใบนอแต่จังคอยไปเบิ้งนะครับไปเบิ้งพายพ่อเราไปนะครับนำหนาไปหาลูกสาวนะครับนี่ด้านหลังเวที
โอ้ยบุญวาสนาดีเลยได้มาไป
<laughs> เนี่ยมีหอดอูดไงด้วยพ่อ
ครับ
เออด้านหลังเวทีนะครับนี่รถพระเรารถพระรถพระ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไม่กับอะไรตัวอยู่นะ
น้อย พ่อมาหา เสี่ยตุ้มนะ เสี่ยตุ้มนะ
แม่ สวัสดีครับ ครับ คนน้อย โอเค โอเค
พ่อมาหา
เดี๋ยว จะเฝ้า ฟัง จะไปใส่อยู่นี่ อยู่ใส่นี่
เออ
โอเค เดี๋ยวน้องไป โอเค
พ่อมาแล้วนะครับ
ฮัลโหล
พี่ พี่ ยังมาพี่ลูก
บ่ได้เม่น บ่ได้หยังครับ
ครับ
ครับ บ่เป็นหยังดอก ลูกสาวพ่อ
เอา อย่าถ่ายรูป อ๋อ พี่มันมืด ลูกอยู่หั่นมันมืด พี่ไหม เอาพี่ไหม
โอ้ย สักครั้งในชีวิตก็จะได้
พ่อมาหา
ได้ที่ตลอดครับ พ่อเม่นไปว่า
เข้าไปนั่งบนก็ได้
หน้าเวที ฮักแพงว่า มาเด้อพ่อ มาเด้อพ่อ
นี่นะครับ
อ๋อ อีไอเปลี่ยนแล้ว ผมเป็นอีไอออกมา
เดี๋ยวจ้ะ หนึ่ง สอง สาม
เปลี่ยนมาได้ เพราะว่ามีเสียงน้อย
พ่อมาหานะครับ เดี๋ยวเอาแก้วติดรถมาไว้ให้นำนะครับผม ผมว่าพี่แม่ แม่ว่าพี่
ครับ
พ่อมาหานะครับ นี่นะครับ
หล่อมากเลยค่ะ หล่อ หล่อ หล่อมาภูเวียงค่ะ
เบิ่ง เบิ่ง
เดี๋ยวพ้อกันหน้าเวทีเด้อจ้า
ลูกสาวพามาเบิ่งเนี่ย โอเคครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับ ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวไปเจอกัน
เดี๋ยวไปเจอผมอยู่ดอกพ่อ เดี๋ยวผมออกไปถ่ายคลิปอยู่หน้าเวที
<laughs>
ครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ พ่อมาหาหน้าเวทีนะครับ ไปแก้วน้ำ ขอบคุณแทนคำขอบคุณจากใจนะครับ ลูกสาวเอาให้นะครับ พ่อแม่มาหาลูกสาว มาให้กำลังใจลูกสาวอยู่หน้าเต็นท์นะครับ ผมก็จะเตรียมแก้วขึ้นรถมานำงานละสามสี่ใบประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ฝากพ่อแม่แค่นี้นะครับผม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณทุกยอดไลค์ ทุกยอดคอมเมนต์ ยอดแชร์นะครับ ขอบพระคุณเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ
เอาพี่